ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนเส้นที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง แล้วก็ วันนี้นะครับ ที่เราเจอกันก็จะเป็นวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม พศ 2563 นั่นเอง เป็นวันที่หลายๆคนรอคอยนะครับ ก็คือเป็นวันที่หวยออกหลังจากว่างเว้นมานาน <laughs> เซียนหวยโดนกักตัวกักนานกว่าเพื่อนนะครับ รวมทั้งพี่ต่ายด้วย ได้เลขดีเลขเด็กป่านนี้เลขเคลื่อนหมดแล้ว แล้วก็ฉากข้างหลังที่พี่ต่ายถ่ายตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นภายในเจ้าตัวแคปโฟ 1.9 เกรด Z ตัวเตี้ยนั่นเอง ก็มีน้องท่านหนึ่งขอมา ก็พี่ต่ายก็ตามใจแฟนคลับอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าภายในแคปโฟ 1.9 Z ตัวเตี้ยเขาจะเป็นยังไงกัน เชิญครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เดี๋ยวพี่ต่ายเริ่มที่แผงกระจกด้านข้างของฝั่งประตูคนขับก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งประตูคนขับเนี่ยแผงประตูเขาจะบุนุ่มด้วยหนัง แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทานั่นเอง แผงสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับจะเป็นสีดำ piano black นะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยเราสามารถควบคุมกระจกได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระจกฝั่งคนขับเอง ผู้โดยสารด้านซ้าย ผู้โดยสารด้านขวาตอนหลัง ด้านซ้ายตอนหลัง หรือล็อกประตูทั้ง4บาน ล็อกกระจก ฝั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็พับกระจกมองข้างตัวนี้ เวลาที่เราจะ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ให้เรามาหมุนเลือกซ้ายเลือกขวาก่อน สมมุติพี่ต่ายเลือกขวาแล้วก็ค่อยโยกนะครับ คิ้วที่เป็น สีเทาตัวนี้ก็จะอยู่ฝั่งคนขับด้วย ลักษณะก็จะคล้ายๆดาบ มือจับไว้สำหรับคนขับประตูเปิดออกมาข้างนอก ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง และทีนี้เราก็มาดูแผงคอนโซลกันนะครับ มีอะไรกันบ้าง ก็คอนโซลตัวนี้ของเขาจะเป็นสีดำบุนุ่มด้วยหนังนะครับ ตัวนี้ออกแบบให้มีความสวยหรูหราไม่แพ้รุ่นยกสูงเลยทีเดียว เพราะว่าเขาเหมือนกันนั่นเอง พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังแท้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับตัวนี้ สามารถควบคุม เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยแล้วก็สามารถควบคุมความเร็วได้นั่นเอง เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูอีกนิดนึง สวิตช์สำหรับปิดระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับตรงนี้แล้วก็ สวิตช์ไว้สำหรับปรับระดับไฟสามารถปรับได้4ระดับนะครับไฟ ปุ่ม ไว้สำหรับเปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดฝากระโปรง ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นเบรกคันเร่งคลัตช์นั่นเอง <laughs> ละเอียดพอไหมครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูด้านหน้านิดนึง มา คลิปนี้พี่ต่ายถ่ายสั้นๆนะไม่ได้ถ่ายนานหรอกครับ ก็ด้านหน้าของเขาใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยมีพวก เก๊ะเก็บของมาให้นะครับ ก็เหมือนตัวยกสูงเลย นี่ แล้วก็ระบบความบันเทิงของเขาตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ7นิ้วมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวพี่ต่ายลองเข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้มุมแคบไปนิดนึงเพราะว่าพี่ต่ายติดจานรองมือเปิดให้ลูกค้านั่นเอง ครับ ส่วนเสียงของเขาเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับลำโพงมากถึง8ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรา มั่นใจได้ว่าให้เสียงที่สมจริงสมจังแน่นอนแล้วก็สวิตช์ ควบคุม แผงแอร์ โอ้ยไม่ใช่สวิตช์ควบคุมระบบแอร์โอ้ยพูดผิดพูดถูกครับก็ออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานง่ายอย่างเช่นตัวนี้เราก็รู้เลยว่าจะเป็นไว้เปิดพัดลมแอร์เปิดน้ำยาแอร์ปรับทิศทางของ ลมแอร์นั่นเองนะครับแล้วก็เปิดอากาศภายนอกตัวรถนี่ เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับตัวนี้เข้าใจง่ายนะครับ แผนผังตำแหน่งเกียร์ก็ตามนี้เลยโดยเกียร์ที่ให้ความประหยัดน้ำมันก็มีเกียร์5และเกียร์6นั่นเองหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของเกียร์ overdrive นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูมาตรวัดกันบ้าง เจ้าตัว 1.9Z ตัวนี้นะครับมาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision แล้วก็จะมีหน้าจอ MID ตัวนี้มาด้วยหน้าจอ MID ตัวนี้ ครับเขาจะบอกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยขณะขับขี่ปริมาณเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่แล้วก็ความร้อนของเครื่องยนต์สามารถอ่านค่าได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็ฝั่ง ซ้ายของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไว้ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยรับสายนะครับวางสาย วางสายตัวนี้ <laughs> รับสายตัวนี้แล้วก็วางสายตัวนี้พูดนะครับเวลาที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วกับหน้าจอนะตัวนี้ หน้าจอของเขาเนี่ยบอกเลยว่า รองรับการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัว Cruise Control สามารถควบคุมความเร็วได้ที่พวงมาลัยนะครับ เพิ่มความเร็วลดความเร็ว เปิดใช้ค่า Cruise Control ตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อนเขาเรียกว่า เลื่อนเลือก ปรับค่ามาตรวัดต่างๆของตัว หน้าจอ MID นะครับ ดูค่าแล้วก็กดเลือกตั้งค่าตัวนี้ เดี๋ยวทีนี้พี่ต่ายให้ดู ภายในห้องโดยสารที่เขาเป็นตัวเบาะนิดนึง เบาะก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีเทาดำ เบาะสวยนะครับ เหมือนตัวยกสูงเลย นั่งสบายมากขึ้นกระชับมากขึ้น นี่ จะถ่ายให้ดูช้าๆ ตัวนี้เขาจะมีที่เก็บของเลยนะ แล้วก็จะมีถุงยางยัด <laughs> วางแก้วน้ำ เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกัน ก็ต้องบอกว่าด้านหลังของเขาเนี่ยออกแบบให้นั่งสะดวกสบายไม่แพ้ด้านหน้าเลยทีเดียว ไม่แพ้รถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับนี่ เบาะนั่งกึ่งหนังแท้ ตัวนี้จะเป็นสีเทา สีเทาดำนะครับ เดินได้สีเทา ด้านหลังเขาก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วย ตัวนี้ เบาะสามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายพับให้ดู เห็นแต่แขน นี่ สามารถยกพับ ได้ แล้วก็ เวลาที่เราจะพับเบาะไปข้างหน้าก็ตัวนี้ ก็จะมีเหมือนกัน ตัวใส่ยางอะไรจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นๆ ไม่ใช่ยางอะไร เครื่องมือถอดยางอะไร จะอยู่ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้าย นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเค เดี๋ยวยังไงพี่ต่ายก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายคลิปเจ้าตัว V-Cross 4 ประตูเกรด M ให้ดูวันนี้ เดี๋ยวเอาลงให้ดู เผื่อมีใครรออยู่สีขาวมุกนะครับ ที่พี่ต่ายถ่ายเปรียบเทียบกันวันก่อน โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ